เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุ้นจี้ก็อยากเอาตีนไปก่ายหน้าไม่คิดซะว่าเป็นรุ่นพี่เก่งจริงกระจังกับเด็กกับน้องกันนุ่งนี่ไม่รู้จริงไม่กล้าพยองนี่สมองหรือทุ่นขี้นั่นห่วยนี่หาสะบดด่าสติดปากของตัวเองดีๆจ้างกูฟังและดัดจริตสากอวยตัวเองที่ผายจะพูดไม่ได้จะปิดคาใครอยู่ใกล้แล้วฝากด้วยลูกขวดเอาควยสะกิดปากห้าอิ่มหน้าโดนก็เป็นแค่หนมไม่ชวนชมกินปากเน่าไม่โชยลมไม่ชวนดมไม่ชวนดูเป็นแค่ขันทีอย่าฐานะเตียกวนอูเจ้าคอดแม่งว่างยังต้องกลับไปนั่งทบทวนดูเป็นแค่แก๊งเลเซอร์เต็มเท่เป็นรีวายวิจารณ์คนทั่วบนหน้าเฟซไอ้แย่แม่งมึงดีตายเจ้าของวงการของพี่เข็มตีโพยตีพายปากเก่งคนนั้นคนดีเพราะเอ็มซีพิงอีควายปากนิ่งไม่ได้ทั้งวันแล้วเสกกระเสกกระแสนักพอมีเรื่องเท่านั้นแหละก็รีบแถแก้ยับพอติ่งเหมือนดินแทนแต่หลบใส่แต่แม่ทัพไม่อยากจะลดตัวมาสอนรู้ว่ามึงป๊อตกันแน่ครับคนขาดไม่ได้หรอกต้องบล็อกเฟซระงับไปโดนเขาสวนไอ้นี่ก็แหลแหมช่างน่าไปพับใจพูดกันสั้นๆคงรู้กันนะครับใครแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับมึงอยากรับก็รับไปเด้ ฮิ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  ไม่เลียวเลยว่ะ ไม่เลียวเลยหนักหัวพ่อมึงไง